หากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจอ้ายก็บ่ต้องเป็นแฟนกันคันยากใจหลายเบื่อหน้าก็ดีอยากก็ไลน์คิดฮอดก็ไปหา ถ้าบ่อยากฮักผู้ใดอีกแล้วว่าพังจนเข็ดคันซั้นก็กันซื่อซื่อ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆไปมาทักทายวันนี้นายจะมารีวิวเสื้อผ้าจากร้าน SHEIN นะคะเพื่อนๆก็มีแต่ตัวสวยๆน่ารักนะคะเพื่อนนาใส่ไปแล้วนะคะเพื่อนๆแต่นายยังไม่ได้มามารีวิวนะคะเพื่อนก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆทีละตัวเลยราคาไม่เกินสองสามร้อยบาทนะคะเพื่อนๆนี่ มาดูตัวแรกกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่เป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนตัวนี้นะก็เคยใส่ไปแล้ว ใส่แล้วดูแบบว่าสวยมีสีสันมากค่ะเพื่อนๆดูแบบ สดใสมีออร่านะคะเพื่อนตัวนี้ก็ไม่เกินสองไม่เกินสองร้อยสามร้อยกว่าบาทนะคะเพื่อนๆนี่อืมจากร้าน SHEIN นะคะเพื่อนๆจากร้าน SHEIN เสื้อผ้าจากร้าน SHEIN เสื้อผ้าสวยๆเยอะนะคะเพื่อนๆเซ็กซี่เปรี้ยวหวานหรือเด็กๆเท่ๆเยอะมากค่ะเพื่อนไปหาดูได้ไม่ไม่แพงค่ะเพื่อนส่งเมืองไทยก็มีนะคะเพื่อนๆเข้าไปดูได้อืม นี่อันนี้ก็เป็นลายดอกนี้นะคะเพื่อนนายก็เคยใส่ไปแล้วนะคะเพื่อนสวยอันนี้อันนี้ชอบเหมือนกันค่ะเพื่อนเพราะสีจะสวยสีหวานค่ะเพื่อนนี่ค่ะมาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นสีขาวก็ดูหวานๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆนี่ก็สวยน่ารักดีค่ะเพื่อนดูสีสะอาดดีนะคะเพื่อนสีเรียบร้อยดีนะคะเพื่อนๆนี่สวยนะก็ว่าสวยก็ประมาณสองสามร้อยกว่าบาทนะคะเพื่อนๆตัวนี้
หวานหวาน
นี่ ก็ใส่แล้วก็ <laughs> เบื่อเบื่อก็เอาไปฝากคนที่เมืองไทยนะคะเพื่อนก็เนาะแบ่งๆกันใส่ นี่ก็อันนี้ก็เป็นดอกสีนี้นะก็ชอบเหมือนกันค่ะเพื่อนดูสดใสดีดูหวานน่ารักนะคะเพื่อนๆนาก็ใส่นะคะเพื่อนเพื่อนดูใน TikTok ได้บางคลิปนาใส่มาใส่ถ่ายคลิปนะคะเพื่อนๆดีน่ารักดีค่ะเพื่อนไม่เกินสองสามร้อยกว่าบาทนะคะเพื่อน SHEIN เพราะว่าบางคนเห็นเสื้อผ้านาใส่เสื้อผ้า หลายแบบหลายสไตล์นะส่วนมากนะสั่งมาจาก SHEIN นะคะเพื่อนดีตัวนี้ก็โอเคสวยน่ารักดีบางทีมันลดนะก็ซื้อมาเลยค่ะเพื่อนบางทีลดครึ่งต่อครึ่งนะคะเพื่อนนั่นแหละนาก็ซื้อมา อันนี้ก็เป็นลายเสือนะคะเพื่อนอันนี้นะตัวนี้ก็สวยนะคะเพื่อนเพื่อนเห็นนะใส่ลงใน
นี่ก็
TikTok ไหมสวยนะชอบผ้าอันนี้สวยน่ารักดีก็นั่นแหละชอบราคาไม่แพงค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปหาดูกันได้ถ้าใครชอบเสื้อผ้าสวยๆเก๋ๆทันสมัยแล้วก็สไตล์เอ่อมีหลายแบบหลายสไตล์มากค่ะเพื่อนเพื่อนแต่งสไตล์วัยรุ่นสไตล์เด็กสไตล์หรูหราอะไรก็มีค่ะเพื่อนมีราคาแพงราคาถูกก็มีค่ะเพื่อนๆนี่อืมอันนี้ก็ชอบนะคะเพื่อนๆเราเป็นคนชอบเสื้อผ้าลาย <laughs> ลายเสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ เอออันนี้เป็นดอกไม้นะคะเพื่อนนายก็เคยใส่ไปแล้วดูหวานมาก นี่ ปกติก็สาสามร้อยกว่าบาทบางทีก็ลดเหลือร้อยห้าสิบกว่าบาทอะไรอย่างงี้ค่ะเพื่อนถูกค่ะเพื่อนๆก็นายก็ซื้อมาใส่เนาะอือเพราะว่า เราก็ไม่ได้แบบเป็นคนแต่งตัวตามแฟชั่นนะคะเพื่อนจะไม่ลงทุนกับเสื้อผ้าเยอะค่ะเพื่อนแต่งเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็ <laughs> เอาไปบริจาคเอาไปให้คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆก็เลยใส่ราคาเบาๆพอนะคะเพื่อน ค่ะก็แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ